เตรียมมีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกแล้วค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มกันเดอะสตาร์6กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าถึงไหนถึงกันส่วนความพิเศษและแขกรับเชิญจะเป็นใครนั้นไปถามเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกครับก็คือชื่อคอนเสิร์ตว่าถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตครับ ถึงไหนถึงกันเนี่ยจะมีความวาไรตี้มากๆในเรื่องของความสุขที่ทุกคนจะได้รับอย่างกันแบบไม่จำกัดแน่นอนนะครับรวมถึง ความหลากหลายของบทเพลงต่างๆนะครับความหลากหลายของแขกรับเชิญด้วยนะครับก็จะมีการเชิญ เพื่อนๆจากบ้านเดอะสตาร์มานะครับก็คือพี่โตโน่รวมถึงพี่สนนะครับก็ พี่โตโน่รวมถึงฤทธิ์แล้วก็จะมีจากเดินแพด้วยคือพี่สนนะครับก็จะมีตำนานเพลงของเมืองไทยคือคุณอาชรินทร์ นันทนาครด้วยครับซึ่งกันภูมิใจมากๆที่ได้รับเกียรติจากคุณอาให้มาร้องครั้งนี้เพราะว่าการได้มีโอกาส นำเพลงคุณอามาร้องในละครเดินแพด้วยนะครับผมแล้วก็ครั้งนี้จะได้ร้องเพลงกับคุณอาซึ่งเป็นตำนานมากๆจริงๆก็รู้สึกภูมิใจครับแล้วก็จะนอกจากนี้ยังมีน้องเปาครับน้องเปาซึ่งเป็นพุ่มพวงนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามผลงานแล้วก็ชื่นชอบอยู่เป็นคนสุพรรณเหมือนกันด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีมัดหมี่ด้วยครับที่จะเป็นแขกรับเชิญให้กันด้วยแล้วก็รวมถึงพี่สน ที่เล่นเรือนแพด้วยกันครับรับรองว่าความหลากหลายมีแบบเต็มอิ่มแน่นอนก็จะเปิดให้จองบัตรวันที่ 26 นะครับสิงหาคมนี้แล้วก็จะเปิดการแสดงวันที่ 24 กันยายนเดือนหน้านะครับ 24 กันยายนแล้ว ก็สามารถ ซื้อบัตรกันได้นะครับผมก็จะมีการแสดงวันที่ 24 นะครับอย่าลืมครับ 24 กันยายนครับที่พารากอนฮอลล์ครับแขกรับเชิญมากมายที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมีความหลากหลายรวมถึงจะบอกว่า ถ้าไม่สนุกไม่เต็มอิ่มนะครับผมไม่กลับบ้านแน่ ผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการเริ่มต้นฝึกซ้อมครับเพราะว่าซ้อมพร้อมๆกันเลยทั้งละครเวทีด้วยแล้วก็ทั้งคอนเสิร์ตด้วยก็หนักครับแต่ว่าก็สู้ครับแล้วก็เต็มที่กับโอกาสที่ ผู้ใหญ่ให้กับกันมาครับก็ขอบคุณมากๆกับโอกาสเหล่านี้นะครับแล้วก็ขอบคุณกับแฟนๆที่ ให้กำลังใจกันมาโดยตลอด1ปีที่ผ่านมาเต็มๆแล้วที่วันนี้ทำให้กันมีวันนี้ได้ก็เพราะทุกๆคนเหมือนกันครับ